เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อืม
ขอบเหรียญเดิมมาอยู่ตรงนี้
อืม
เหรียญตีกระบอกเห็นไหม
อืม
คราวเนี้ยพอถอดไปแล้วเห็นป่ะ
อืม
สมัยก่อนมันตีกระบอกมันก็สุดแค่นี้
อ่าใช่
ไอเนี้ยพอถอดจากเหรียญตัวจริงไป แล้วมันแล้วมันมีปีกเพราะเหรียญนั้นเป็นบล็อกสองตัวถูกป่ะ
อืม อืม
ไปทำตัวตัดไม่ครอบ ไม่สนิท ก็จะเหลือร่องแบบนี้เห็นไหม ไอคนทำพระเก๊อะมันจึงตะไบตรงนี้ออกไง เนี่ยตะไบร่องเกินนี้ออกดังนั้นน่ะเหรียญงานถอดซิลิโคนน่ะมันจะเป็นลักษณะ แบบนี้
อืม
นะ แล้ว ผมจะบอกเมื่อวานผมเปิดหนังสือมาเจอปุ๊บ
อืม
ผมนึกในใจเลยอืม อ่ะแบงค์ไปเอาหนังสือมา หนังสืออยู่ไหมโอ
หนังสือโน้ตออกไป
อ๋อ
กูทวน
อ่าน่าจะไม่มีใครเอากลับมานะครับ นะประเด็นก็คือ
อืมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พอเราเจอรูป ในหนังสือ นะ เนี่ย ชัดเลยไหมแบงค์
อืม
เขียนป่ะ ว่าเหรียญน่ะตัวจริงอ่ะ มันถูกเลื่อย
อืม อืม อืม
เห็นไหมอันเนี้ยทำตัวตัดแล้วไม่ครอบ
อืม
ไม่สนิท
อืม
รอยที่ถอดซิลิโคนมา
อ่า
มันก็จะติด
มันก็จะติดออกมา
อ่าซึ่งจริงเหรียญน่ะมันจะเรียบหมดอ่ะมันจะไม่มีรอยพวกนี้
ใช่
ที่เขาเรียกว่า หลังเหรียญมีรอยหูยับ
อืม
ขออนุญาต เจ้าของภาพด้วยนะ แบงค์เห็นไหม
อืม
อย่างเหรียญเนี้ยแบงค์ดูนะ
อืม
อ่า ขอบเหรียญน่ะตัวจริงอ่ะมันถูกเลื่อยเข้าไปแค่นี้เห็นไหม
อืม อืม อืม
อ่าคือเหรียญน่ะเวลาปั๊มมันจะเรียบทั้งแผ่น
อ่า
อ่าเวลาคุณตัดอ่ะ มันก็จะสุด
อ๋อ
อ่าซึ่งเหรียญตัวจริงอ่ะมันสุดแค่นี้
อืม
อ่าคราวเนี้ย พอเวลาเราอ่ะเอายางไปถอด
อืม
มันก็จะติดไอ้เส้นสุดขอบมา เห็นไหม แล้วคุณไปทำตัวตัดเนี่ย มันไม่สนิทรอยเดิม
อืม
คุณฟังนะพอคุณทำตัวตัดไม่สนิทรอยเดิมอ่ะมันก็จะรู้ว่ารอยเหรียญเก่าอ่ะ มันอยู่ตรงนี้
อืม
ก็เลยรู้ว่าเหรียญแบบเนี้ย เป็นเหรียญเก๊ที่เกิดจากงานถอดซิลิโคน
อ่าใช่ถูกต้อง อืม
อ่าซึ่งเหรียญจริงๆอ่ะเหรียญเดิมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สุดเหรียญมันอยู่ตรงนี้
อืม อืม ตัวแม่
นะซึ่งถ้าเป็นเหรียญแท้
อืม แค่นี้เรียนมาแค่นี้แค่
อ่ะผมไปหาในมุมของคอร์สสอนก่อน ใช่ไหมเหรียญแท้เนี่ยเขาจะไม่มี
อืม
เขาจะเรียบ
อืม
เห็นไหมเพราะเขาเลื่อยมาแค่นี้เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มีรอยเหรียญเก่ามันจะเรียบ แล้วก็เลื่อย เห็นไหมครับแต่พอเหรียญเก๊เนี่ย เห็นไหม มันจะมีรอยเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยคือเหรียญเดิมอะเลื่อยเข้ามาในนี้ เหรียญเดิมเนี่ยเลื่อยเข้ามาในนี้ ถ้าคุณไปเจอเหรียญใดก็แล้วแต่นะมันมีรอยของขอบเหรียญเก่าแบบเนี้ย
อืม
มันคือเหรียญที่มาจากงานถอดซิลิโคน นะครับมันคือเหรียญที่มาจาก งานถอดซิลิโคน อ่ะเนี่ยแล้วร้อยวันพันปีนะ เนี่ยหรือเป็นบล็อกนี้ก็เหมือนกันแบงค์ดูดิเห็นไหมเรียบเจาะทีเดียวไม่มีรอยถอด
อืม อืม
เห็นป่ะ
อืม
อ่ะอย่างยกตัวอย่างอาเหรียญเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อืม
ขอบเหรียญเดิมมาอยู่ตรงนี้
อืม
เหรียญตีกระบอกเห็นไหม
อืม
คราวเนี้ยพอถอดไปแล้วเห็นป่ะ
อืม
สมัยก่อนมันตีกระบอกมันก็สุดแค่นี้
อ่าใช่
ไอเนี้ยพอถอดจากเหรียญตัวจริงไป แล้วมันแล้วมันมีปีกเพราะเดี๋ยวนั้นเป็นบล็อกสองตัวถูกป่ะ
อืม อืม
ไปทำตัวตัดไม่ครอบ ไม่สนิท ก็จะเหลือร่องแบบนี้เห็นไหม ไอคนทำพระเก๊อะมันจึงตะไบตรงนี้ออกไง เนี่ยตะไบร่องเกินนี้ออกดังนั้นน่ะเหรียญงานถอดซิลิโคนน่ะมันจะเป็นลักษณะ แบบนี้
อืม
นะ แล้ว ผมจะบอกเมื่อวานผมเปิดหนังสือมาเจอปุ๊บ
อืม
ผมนึกในใจเลยอืม อ่ะแบงค์ไปเอาหนังสือมา หนังสืออยู่ไหมโอ
หนังสือโน้ตออกไป
อ๋อ
กูทวน
อ่าน่าจะไม่มีใครเอากลับมานะครับ นะประเด็นก็คือ
อืมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พอเราเจอรูป ในหนังสือ นะ เนี่ย ชัดเลยไหมแบงค์
อืม
เขียนป่ะ ว่าเหรียญน่ะตัวจริงอ่ะ มันถูกเลื่อย
อืม อืม อืม
เห็นไหมอันเนี้ยทำตัวตัดแล้วไม่ครอบ
อืม
ไม่สนิท
อืม
รอยที่ถอดซิลิโคนมา
อ่า
มันก็จะติด
มันก็จะติดออกมา
อ่าซึ่งจริงเหรียญน่ะมันจะเรียบหมดอ่ะมันจะไม่มีรอยพวกนี้
ใช่
ที่เขาเรียกว่า หลังเหรียญมีรอยหูยับ
อืม ทองคำเหรียญนี้รอยขอบเกินหูเหรียญตะลิ่งขยื่นมาครบครบครบครับอ่า
คือประเด็นอะ เนี่ยผมไปเจอเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญหนึ่ง
อืม
นะ ด้วยความบังเอิญไปเจอ
มันมันมีเล่มเล่มบางมันจะมีบางดูแบบ
นะ ด้วยความบังเอิญไปเจอเหรียญปู่ทวดเหรียญหนึ่ง อันนี้เขาตะไบนะแบงค์
อืม
เขาตะไบเก็บงานเหรียญเนี้ยมีมีรอยตะไบเก็บงานหมดเลย
อืม
นะ ถ้าเกิดว่า เหรียญที่ถอดจากเหรียญนี้ไปนะ
อืม
แล้วทำตัวตัดไม่มิดนะ มันจะเหลือ
ขอบ
ล่องขอบถอด
อืมเมื่อเหรียญพระแท่นเมื่อกี้อ่ะ
มันเหรียญมาแท่นเมื่อกี้
อืมอืม
สมมุตินะถ้าเกิดว่าเหรียญเนี้ย ถูกถอดไป นึกออกไหม อ่าเนี่ย มันจะเจอเส้นเดิมเพราะไอเหรียญเนี้ยมันบังเอิญตะไบ
อืม
เนี่ยมันจะไปเจอขอบสุดตรงเนี้ย แล้วมันก็จะมีเนื้อเกินไปแต่ก็จะเห็นรอยสุดเหรียญตรงนี้อยู่ ถ้าบังเอิญว่าซิลิโคนอะไรก็แล้วแต่นะ ถอดจากเหรียญตัวนี้ไป
อืม
ข้างพวกเนี้ย มันจะติดรอยถอดหมดเลยแล้วถ้ายิ่งสำคัญนะ รอยมีรอยตะไบนะ
อ่าโหติดดีแท้เลย
ถ้ายิ่งสำคัญนะเพราะไอเหรียญเนี้ยมันตะไบทีละเหรียญ
อ่าใช่ ตะไบทีละเหรียญ
นะถ้าสำคัญเหรียญไหนถอดไปแล้วมันมีรอยตะไบอ่ะ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
อ่าใช่มันจะพอเหมาะพอเจาะอะไรกัน
ไม่ใช่มัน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 จะติดรอยตะไบไปไม่ได้
อืม
มันก็เหมือนรูปหล่อ ถูกไหมตะไบสด
อืมใช่
อ่าถ้ารูปหล่อเหรียญไหนอ่ะมีรอยตะไบติดมาในบล็อกอ่ะ
นั่น
มันก็คือต้องไปถอดจากไอ้องค์ที่ตะไบ
ใช่พี่ถูกต้อง
มา
อืม
นะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของ เนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีเหรียญไหนถอดจากเหรียญนี้ไปนะ นะสมมุตินะครับสมมุติ นี่นะ สมมุติว่าอย่างเงี้ยหูเหรียญอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เห็นป่ะ แต่ถ้ามีเหรียญไหนถอดไปอ่ะ แล้วมันตัดข้อไม่สนิทอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเห็นรอยถอดเดิม
ใช่ อื
เห็นไหม
ม
เนี่ยอันนี้หนึ่งเรื่องนะ
อืม
สองนะถ้าคุณดูเหรียญพวกนี้นะ อันเนี้ยเขาเรียกว่า ลายบล็อกร้าว
อืม
เห็นไหม ไอ้ลายบล็อกร้าวมันมันคือบล็อกแตก
มันเกิดกับเขา
มันอ่ามันมันแตก
ได้ อืม
ถ้าเหรียญไหนปั๊มอ่ะมันก็จะเป็นรอยแตก
อ่า
รอยแตกเหมือนกับแผ่นดินแยกอ่ะ
อืมอืม
มันก็จะเป็นลายสายฟ้าแปะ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 
อืม
อ่าแต่ถ้าถอดไปเนี่ยเส้นตรงดิก
กลายเป็นใหญ่ขึ้น อืมใช่ไหม
กลายเป็นใหญ่ขึ้น
อ่า อืม
เห็นไหมอย่างเงี้ย เส้นเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าถอดออกไปมันจะเป็นเส้นใหญ่กว่าเดิม
อืม
เนี่ยไอ้ลักษณะแบบเนี้ย แล้วยิ่งถ้าเกิดว่า ไอ้รอยตะไบตรงนี้ติดไปด้วยนะ
อืม
มันก็คือถอดจาก เหรียญนี้ อ่าถ้าสมมุติจะมีเหรียญใดสักเหรียญหนึ่งเอาตัวนี้ไปเป็นตัวแม่นะ
อืม
มันก็จะเกิดตำหนิที่ถ้าเราเจอเราก็จะเห็น
โอ้โห
ที่ได้มอบนะ
อืม ขอบบนเหมือนกันเป๊ะเลยครับอ่า
ผมไม่รู้นะว่ามีเหรียญไหนถอดจากเหรียญนี้ไปหรือเปล่า
อืมเหรียญนี้
แค่สมมุติให้ฟัง
ตัวแม่ออกลูกมาเป็นทองคำพี่วันเฉลิมอ่า
พี่อย่าเพิ่งไปคิดเองเออเอง
ใจเย็นลูกพี่
ใจเย็นผมว่าแค่เล่าว่าถ้าเหรียญเนี้ยสมมุติว่าเหรียญเนี้ยมันมีใครเนี่ย
อือหือ
เอาไปถอดทำพระเก๊อะ นึกออกไหม ถ้าเกิดว่าตัวตัดเล็กมันก็จะไม่เจอรอยนี้แต่ถ้าตัวตัดกว้างกว่ามันก็จะเห็นรอย
อืม
ลักษณะตรงหูเหรียญนะเป็นแบบนี้แหละ
อือหือ
นะและเหรียญเนี้ยเห็นไหมมันมีรอยปิ้นมีรอยเก็บตะไบ
แล้วผมเยี่ยมหูเหรียญเยี่ยม
นะถ้าเมื่อไหร่นะ เหรียญที่ เนี่ยถอดไปมันจะติดรอยตะไบ
อืม
ไปด้วย ซึ่งถ้าเหรียญตะไบทีละเหรียญมันไม่มีทางเป็นรอยตรงกันเป๊ะ
ใช่ แฝดสยาม
ฮะ
<laughs> แฝดสยามน้องไม่บอนวะ แฝดสยาม เมื่อประมาณห้าชั่วโมงที่แล้วอาจารย์เปียกลงให้ดูไปติดตามเฟซท่านครับแท้เป็นยังไงเหรียญปู่ทวดปากไม้พาอ่า พี่ตูตู้ส่งดาวให้ห้าสิบดวงครับอ่า โอ้โห
อันนี้ผมไม่ได้บอกว่ามีเหรียญไหนเก๊มาจากเหรียญนี้นะ
อืม
ผมสมมุติได้ฟังว่าถ้ามีใครเอาเหรียญเนี้ยไปถอดซิลิโคน
อืม
สิ่งที่อาจจะเกิดก็ประมาณนี้
อ่าใช่
ประมาณนี้
อ่า
เส้นใหญ่ๆกว่า
มันก็จะเป็นเหมือน